สบายสบาย ดูคำแพงนอน อันนี้ผ้าคู่ใจค่ะนะผืนเนี้ย ผ้าคู่ใจสีเดียวกับแมวส้มนะ ดูท่านอนนะทุกคน วันนี้เข้าสวนทั้งวันคำแพงเหนื่อย เหนื่อยมาก ขอนอนแบบสบายใจหน่อยนะ ดูอะโปรดสังเกต <laughs> โปรดสังเกต ขอนอนแบบสบายใจ นี่คือท่านอนของคำแพงที่สุขใจที่สุดเลย วันนี้เข้าสวน ไปช่วยแม่ปลูกผัก ดูนะ หลักฐานยังมีอยู่เลยนะเนี่ย เข้าสวนปลูกผักอ่ะ ดินยังมีอยู่เลยเนี่ย ดินยังมีอยู่เลย ติดขาคำแพงอยู่เลยนะทุกคน ดินยังติดขาคำแพงอยู่เลยนะ ดู โอ้โห หลับแต่หางยังกระดิกอยู่เลยนะ คนหลับยังไงหางยังกระดิกอยู่เลยเนี่ย โอ้ย ท่านี้เนาะหมดสภาพเลยเนาะ หมดสภาพเหนื่อยมากเลยเหรอคำแพง โอ้ ไม่คิดจะตื่นมาคุยกันก่อนเหรอ ตื่นมาคุยกันก่อนไหม เดี๋ยวดู ได้ผ้าคู่ใจไปแบบสบายใจเลย พุงเพิงกลางแบหมดเลย แล้วเนี่ยไปไหนมาไม่ทำลายหลักฐานเลย มีแต่ขี้ดิน เข้าสวนไปช่วยงานในสวนมาทั้งวันเลยวันนี้ แม่ปลูกผักคำแพงก็ไปช่วย ช่วยไล่แมลง ตัวอะไรมาก็ไล่กระโดดเล่นสนุกสนานเนาะ ใครจะมีความสุขเท่าคำแพงไม่มีอีกแล้ว ดูนะ ชีวิตแมวส้ม น่าสงสารไหม เมื่อก่อนนี้เป็นแมวจรนะ ทุกวันนี้ไม่จรแล้วนะ ไม่ไปไหนแล้ว อยู่กับแม่ คำแพง แพงอดีตแมวจร โอ้ย ทำไมหลับสบายขนาดนั้นล่ะ เจ้าคำแพง ไม่ตื่นมาคุยกันหน่อยเหรอคำแพง คำแพง คำแพงก็ไม่สน ตื่นมาคุยกันหน่อยไหม ไม่สน โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ หน้าอกเขาก็จะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ด้วยนะ ทำยังไงก็ไม่ตื่นนะตอนเนี้ย นอกจากเอา เค เอฟ ซี มาเปิดน่ะ ถ้า เค เอฟ ซี มาเมื่อไหร่เนี่ยคำแพงโดดเลย ตื่นทันทีกิน เค เอฟ ซี ไหมแพง คำแพง ดูนอนแบบไม่มีใครจับไว้เลยนะทุกคน เดี๋ยวนอนเองนะ นอนได้ทั้งคืนนะท่าเนี้ย พอตื่นขึ้นมาแล้วก็จะดูดผ้าผืนนี้แหละ ผ้าผืนสีส้มเนี่ย เป็นผ้าที่ห่อเขามาตั้งแต่เล็กๆ ตอนที่เก็บเขามาเลี้ยงเนาะ เจ้าคำแพง อดีตแมวจร แมวส้มผู้น่ารักเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คำแพง ลืมตาสักนิดไหมท่าน โอ้โห ไม่สนใจเลย ไม่สนจริงๆ